ณ ใจกลางของดวงอาทิตย์ มีแสงน้อยตัวหนึ่งเพิ่งถือกำเนิดขึ้น มันชื่อว่า เรย์ เรย์ตื่นเต้นสุดขีด เพราะวันนี้มันจะได้ออกเดินทางไปยังดาวเคราะห์สีน้ำเงินที่ชื่อว่าโลก เรย์เดินทางด้วยความเร็วที่เร็วที่สุดในจักรวาลความเร็วแสง มันพุ่งผ่านความเวิ้งว้างในอวกาศจนในเวลาเพียง 8 นาที 20 วินาที มันมาถึงแล้ว แสงของเรย์กระทบเข้ากับดวงตาของเด็กชายคนหนึ่งที่กำลังยิ้ม เขาอาจไม่รู้เลยว่าแสงที่สัมผัสเขาในตอนนี้เกิดขึ้นตั้งแต่เมื่อ 8 นาทีก่อนหน้านั้น ห่างออกไปอีกนับปีแสงมีแสงอีกตัวชื่อว่า โบราณ มันเกิดที่ดาว Proxima Centauri มันใช้เวลากว่า 4 ปี 3 เดือนในการเดินทางมาถึงโลก และเมื่อถึงเด็กชายคนนั้นก็โตเป็นวัยรุ่นแล้ว แต่ถ้าคุณเงยหน้ามองท้องฟ้าในคืนหนึ่ง คุณอาจเห็นกาแล็กซีแอนโดรเมดาแสงจากมันใช้เวลากว่า 2.5 ล้านปีจึงมาถึง ใช่ครับ คุณกำลังมองอดีตที่เก่าแก่ยิ่งกว่ามนุษย์คนแรกบนโลก ทุกครั้งที่เธอมองท้องฟ้า เธอกำลังมองอดีตอยู่ เสียงกระซิบ ฉันคืออดีต ฉันคือตำนาน